อ่า สวัสดีครับ
ตำรวจคุ้มหนอ อืม
หืม
ตอนจราจรคุ้มหนอ
ไม่มี ไม่จ่าเฉยว่ายืน
ที่ขวามันตัวนี้นะสิขวารถมันที่ไม่จะจุกกันตัวนี้ล่ะ
นี่คือการ ทดสอบรถจากทีมงาน อีทเทอร์โบครับ นี่คนขับครับหันหน้ามาหน่อยครับอ๋อคนขับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เสียฟิวครับ เรารู้ว่า จากตรงนี้ไปถึงหน้าโรงพักเจ้าหอเราจะ ใช้เวลาประมาณกี่วินาทีครับ เนื่องจากนี่เป็น รถยกครับมิตซูบิชิ แอล สองร้อยครับ วางเครื่องใหม่ครับ
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิมครับ
เฮ้ย วางเครื่องใหม่สิ รถเราแรง เครื่องซูเปอร์เจฮะ
ให้รอเวลาไฟเขียวนะครับ
เรารอไฟเขียวเราจะออกตัวแรงนะครับ รอจับตาดูดีๆนะครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น ขึ้นท่าบอกตรงครับ ถ้ารถมากระจุกอยู่ข้างหน้าแล้วก็เหมือนท่าเหมือนกันครับ
มีจะเหาะไปนะครับ
ครับเตรียมตัวนะฮะ เก็บแล้วครับ เก็บแล้ว รู้สึกว่าจะรอนานมากครับ
เพิ่งมาติดไฟแดงไฟแดงอ่อนครับ ถ้าเป็นไฟแดงแก่ไปแล้วครับ
นะครับ เราจะดูครับ โอ้โห เครื่องเดิมครับ โอ้ไม่ใช่ครับ เครื่องวางใหม่ครับ ศูนย์รอบครับผม เอาแล้วนะครับ ผิดแยกครับผมมันปล่อยทางนู้นก่อนอุตส่าห์เตรียมตัวครับ
แยก แยกครับติดแยกครับ
โอ้โห
นานหน่อยครับนานหน่อย
รู้สึกว่าจะนานไปแล้วครับ
นานหน่อยครับแล้วก็กินปลาเส้นโลครับปลาทาโร่นะครับ
ไปครับ เราคุณปาฮาโร่รอ
ปลาทาโร่นะครับปลาทาโร่นะครับ
ระหว่าง ไฟมันยังไม่เขียว
กินปลาทาโร่โลนะครับ
นี่ครับ
ตายเย็นครับตายเย็นหน่อยนึง มัน
เตรียมตัวครับ
มันปลาเส้นเลยครับ
อ้าวเขียวแล้วครับ
ไปนะครับไปไปเซเว่นแล้วนะครับ
ออกตัวมาด้วยความแรงสูงครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ เกือบร้อยแล้วฮะ เราจะถึงสะพานลอยแล้วครับ นี่เป็นเป้าหมายของเราครับ
สวัสดีครับโอ้
โอ้โห เข้าเส้นชัยไปแล้ว
โหวินครับเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับตอนนี้นะครับ
โอ้เข้าเส้นชัยแล้ว
เราก็ ดำเนินการนะครับ มาสองไฟแดงแล้วครับ ไฟแดงแรกนะครับ เราได้ที่หนึ่งครับสะพานแรกนะครับ ไฟแดงที่สองนะครับ
ดับ
ดับครับผมออกมารถดับครับ พอดี อากาศมันเข้าไม่พอครับมิเตอร์เราสูบเข้าไม่ทันนะครับ
ผิดพลาดนิดหน่อย
เราผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ เรามาไฟแดงที่สามนี่เราต้องเอาเต็มที่เลยครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจัดใหม่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ